สวัสดีครับคุณยายครับครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มา
สวัสดีจ้า
ตามแนวทางความฝันของคุณยายนำครับในงวดของวันที่1กันยายน67ครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณยายก็เข้า8228ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า อืม
ก็คือที่คุณยายฝัน ว่าคนตายให้เหรียญมาเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
แล้วคุณยายก็เห็นเลขในเหรียญครับก็คือ852 แล้วคุณยายบอกว่าอย่าลืมตัดด้วยถ้าตัดก็จะเข้า8228เนาะคุณยาย
อืม เออเออ
ครับในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณยายก็เข้านะครับท่านผู้ชมเข้า 2ตัวครับ
อืม อืม
ในงวดนี้คุณยายก็บอกว่าคุณยายฝันแล้วครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณยายด้วยกันครับว่าคุณยายนำฝันว่ายังไงบ้างครับแล้วก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเป็นตัวไหนบ้างครับคุณยายครับ เลขที่คุณยายฝันในงวดนี้นี่คุณยายฝันตั้งแต่มือไหนครับผม
อ๋อฝัน
ฝันได้จากมือแล้วครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ฝันผ่านมา
เออเอ้ย
ครับ
ตัวสเก็ต เออเออ
เพิ่นมาถามอหย่างครับคุณยาย
ถามผู้ใหญ่นั้นไปใส่คือว่าไปสเก็ต
ค่อย อ๋อบอกครับครับ
อืม
เดี๋ยวเว้าต่อเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับ คุณยายฝันผ่านมาได้7 มื้อแล้วบ่ครับอาทิตย์หนึงแล้ว
เออ
ประมาณ
5-6 มื้อนี่แหละ
อ๋อ5-6 มื้อ
อืม
ครับครับ เดี๋ยวให้คุณยายเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าคุณยายฝันว่าจังไดครับผม
ฝันว่าอันพาลูกไปเบิ่งดวง โชคชะตาลูกนั่นละมันบ่ม่วนลูก บ้านนี่ก็ไปหอดหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เพิ่นเห็นเพิ่น เพิ่นแนม ลูกก็จูงแขนแม่ไป จูงแขนแม่ไปก็เพิ่นว่า หาหยังอันโยมแม่ เพิ่นเว้าเขมร
ครับ
อือ เพิ่นเว้าเขมรโตก็เลยบอกเพิ่นว่า หลวงพ่อ อันว่าหลวงพ่อดังแห้ง ก็เลยมาเบิ่งกับหลวงพ่อเบิ่งดวงเบิ่งโชคชะตา
ครับ
ตานี่เพิ่นว่าเฮ้หลวงพ่อนะเพิ่นว่าเฮ้ เออ เพิ่นก็เลยต้นแม่กับลูกเราไปอึดไปยาก
ครับ
เออวันนี้เพิ่นก็เลย อันนี้วันนี้ก็เพิ่นก็เลย เอาอีหยังขนมเพิ่น ขนม2 ถุง3 ถุงล่ะ
ครับ
เพิ่นให้แม่กับลูกกินในหันเพิ่นว่ากินให้หมดก่อน
อ๋อ ครับ
ให้มีแห้งกลับบ้าน เพิ่นว่า
ครับ
เออวันนี้ก็เพิ่นว่า อันนี้ เอาไปเด้อโยม อัน เอาไปเพิ่นว่า493เพิ่นมา493เด้ออย่าลืม เพิ่นเลยหลวงพ่อให้ไปยันมันเข้าอีก
อืม
มานี่ก็เลยพาลูกกิน พาลูกกินหลวงพ่อเลยว่า บนมีน้ำให้กินดอกโยมเพิ่นว่าโอ้หลวงพ่ออดน้ำตัวนี้ว่า
ครับ ครับ
ก็เลยพาลูกกินบ่มีน้ำ หลวงพ่อเอานมเด่นเอาไปให้กิน
ครับ
ผู้ละกล่อง บ้านนี่ก็ ยานสวยแห้งยานคำฝนตกฝนเอโนหลวงพ่อก็เลยว่า พาลูกกลับไป เวลาสิกลับมานั่นหลวงพ่อนั่น ให้ตัวนี้อีก923ตัวเฮาก็กลับเอาหมดคือว่าตัวนี้เห็น
ให้ ครับ ให้923อีก
วันนี้โตก็เลยว่า อันบอกหลวงพ่อลูกลาหลวงพ่อไป ยันไปบ่ฮอดมอเตอร์ไซค์มันก็ห่างๆเนาะว่า
ครับ
พาลูกไป อันนี้ก็เลย พากัน กราบหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยว่า พากัน พาลูกพาแม่ไปให้ โชคดีเด้อให้ตลอดปลอดภัยเพิ่นว่า
ครับ
ให้พาลูกอยู่ในเงินในทอง หลวงพ่อนั่นบอกให้โปน
ครับ
ให้พ่อโยม บ้านนี้ก็เลยกราบหลวงพ่อก็พาลูกมา
อืม
มาหอดกลางทางฝนสิตก ฝนสิตกเหตุจังไรเนาะลูกว่า บ้านนี้ไปมาไปมาฝนก็ตกมาหอดเฮือนเลย
ครับ
มาหอดเฮือนอยู่ของ บ้านนี้ลูกก็เลยบอกว่า แม่อัน เขากลับด้วยแม่ยานฝนตกไปบ่หอดเฮือนอีกกลับไปหาเมียมัน
ครับ
ให้ลูกไปตัวก็พาพ่อกินข้าวอยู่นี่ แค่นั้นเองจบ ตัวว่ากูฝันดีเติบตัวนี้ละ
ครับ
ก็ เขียนเลขตัวนี้ไว้เองมันก็ฝันต่อมาเรื่อยๆฝันดีแน่ มาเมื่อคืนนี่มันฟังจำบ่ได้
ครับ
แค่นั้นเอง
อ๋อครับครับ คือ คุณยายก็ถือว่าฝันดีอยู่เนาะครับในงวดนี้ก็ฝันแตกต่างกว่าทุกครั้งที่ผมเคยมาเฮ็ดคลิปเนาะครับ
ฝันดีอยู่
ทุกครั้งที่มาบางครั้งก็ตีตัวเลขแก้ตัวเลขเอาตลอดเนาะคุณยายเนาะครับ ในงวดนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับก็คือพูดเป็นภาษากลางเนาะว่าเผื่อคนทางภาคกลางเขาจะได้เข้าใจด้วยครับ ก็คือว่า คุณยายนำนะครับฝันว่าได้พาลูกชายครับไปหาหลวงพ่อ ครับหลวงพ่อหลวงตาที่วัดเนาะครับแล้วก็คือ ไปถึงที่วัดปุ๊บหลวงตาก็บอกว่า โยมมาอะไรครับ
เออ
แล้วคราวนี้คุณยายนำก็เลยบอกว่าจะมาให้หลวงพ่อดูดวงชะตาให้กับลูกชายให้หน่อยครับเพราะว่าลูกชายช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยสบาย
เออเออ เออ
ครับ แล้วหลวงพ่อก็เลยให้รอสักพักนึงครับแล้วหลวงพ่อก็เอานมมาให้กิน
เอออืม เออหลวงพ่อว่ามีน้ำมากิน
ครับ ครับ คุณยายกับลูกชายก็พากันกินน้ำ
อืม
กินนมเนาะครับ
กินนมน้ำบ่มี
กินนมจนอิ่ม
เออ
ครับ ก็คือกินนมที่หลวงพ่อให้กินคนละกล่อง
เออ
ครับแล้วสักพักหนึ่งก็คือหลวงพ่อก็ดูดวงชะตาอะไรให้เสร็จเรียบร้อยครับ
เออ
หลวงพ่อก็บอกเลข
เออ
บอกว่าให้เอาตัวนี้นะไปซื้อดูครับ
เออไปเสี่ยงดู
ครับก็ซื้อก็คือเลข493
อืม
ครับ หลังจากนั้นคุณยายก็นั่งอยู่สักพักหนึ่ง
เออ
ครับหลวงพ่อก็เลยบอกว่าให้พากันกลับนะ
เออ
ครับหลังก่อนที่จะกลับหลวงพ่อก็บอกเลขอีกตัวหนึ่ง
เออเรื่องหนึ่งอีก
มาอีก ก็คือ923
เออ
อ๋อครับหลังจากนั้นคุณยายก็ กลับหลวงพ่อก็อวยพรให้ด้วย
เออ เออ
ครับบอกว่าให้โชคดีขอให้ได้อยู่บนกองเงินกองทอง
อวยพรให้โชคให้ลาภ เออโชคดี เออให้ไปหอดเงินหอดสารเด้อโยมแม่เพิ่นว่า
อืมครับครับ
โตก็เลยยกมือไหว้โอ้ยสาธุหลวงพ่อ ปรารถนาให้ มีโชคมีลาภคือหลวงพ่อบอกเด้อตัวว่าแห่งสิพาลูกมา อุดๆอยากจากบอกคุณหลวงพ่อเพิ่นก็
ครับครับตัวเลขคือตัวนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับที่คุณยายให้ผมเขียนไว้ให้
จ้ะ
คือตัวนี้เลยครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับเลขของคุณยายครับก็คือ493กับ923ครับที่หลวงพ่อบอกเนาะ
อืม อืม เออ
ครับ
อืม
493ก็ให้ระวัง463ไว้ด้วยครับท่านผู้ชม
เออเออ
แล้วก็923ก็ให้ระวัง623ไว้ด้วยครับ
เออ
ก็จะมีอยู่แค่นี้เนาะ
เออ
ครับครับ
อืม
คุณยายครับไอ้หลวงพ่อที่คุณยายฝันเห็นนี่คุณยายเคยเห็นท่านไหมครับ
อืม บ่
อ๋อ
บ่เคยได้ไปเห็นเราพอเตือดอก
อ๋อบ่เคยเห็น
นะ บ่ ปันเตะลายไปบ้านเก่าไปหาหลวงพ่อนี่
ครับครับ
เออแค่นั้น ไปเห็นคนอยู่ในวัดวัดคนน้อย
ก็คือคนในความฝันที่คุณยายฝันเห็นนี่คือคุณยายบ่รู้จัก
ๆบ่
อ๋อครับครับโอเคเนาะครับคุณยาย
จ้ะจ้ะ
ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายเล่ามาก็เป็นเพียงแนวทางความฝันเท่านั้นเองครับ
จ้ะ
ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับแล้วก็
จ้ะ
ขอบคุณคุณยายด้วยที่มาเล่าให้ฟังเนาะคุณยายเนาะคุณยายครับอวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับ
จ้ะจ้ะ จ้ะสาธุให้ลูกหลานโชคให้ลาภเลย ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งไปเรื่อยๆสาธุ ลงโตสามโต